ตอนที่ 79 แฟนตาซี นี่คงจะหมายความว่าข้ามาถึงอาณาจักรบนของระดับส่วนแล้วสินะ ตามที่คาดไว้การตื่นขึ้นครั้งที่ 4 ของพลังเหนือธรรมชาติ อยู่ในระดับเดียวกับระดับส่วน หลังจากดูดซับคริสตัลระดับ 4 เพื่อก้าวเข้าสู่อาณาจักรบนของระดับส่วน ข้าจะสามารถเอาชนะเจ้าหลิงจุนได้หรือเปล่านะ ช่างเถอะช่างเถอะ ไม่ต้องคิดมากไป หลังจากการปลุกพลังครั้งที่ 4 แล้ว ข้าก็จะสามารถเลียนแบบพลังเวทที่แตกต่างกันทั้ง 4 อีกครั้งได้ วันนี้ข้าอารมณ์ดี ไปฟังไช่อี้ร้องเพลงดีกว่า คุณชายท่านมีเรื่องอะไรไม่สบายใจงั้นหรือ ข้ากำลังคิดว่าจะหารือกับแม่นางเจ้าเพื่อให้สถานะกับเจ้า ด้วยกรณีนี้ข้าจะสามารถอยู่กับเจ้าได้อย่างเปิดเผยมากขึ้น ด้วยคำพูดของคุณชายไช่อี้ก็พอใจมากแล้วไช่อี้ไม่แสวงหาสถานะใดหรอกเจ้าค่ะ ข้าหวังแค่ว่าคุณชายจะไม่ทอดทิ้งไช่อี้ในอนาคต กำลังคัดลอก 73.62% ข้าลืมไปเลยว่าเวทมนต์ในการลอกเลียนแบบของข้าอยู่นอกเหนือการควบคุมของข้า ไม่เป็นไร ยังไงมันก็จะถูกเลียนแบบนั้นไม่ช้าก็เร็วอยู่ดี ปล่อยมันไปเถอะ จะว่ายังไงดี ข้าแค่อยากแก่ไปพร้อมกับเจ้า คุณชาย ข้าก็ หยุด ใช่อี้ เรื่องแบบนี้ส่งผลต่อชีวิตของเจ้า เจ้าควรจะทิ้งไว้ในคืนวิวาห์นะ ใช่อี้เข้าใจแล้วค่ะ เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นกัน ทำไมข้าได้ยินเสียงมากมายขนาดนี้ได้อย่างไรกัน หรืออาจจะเป็นเพราะพลังที่ตื่นขึ้นในครั้งที่ 4 เวทมนต์ที่ถูกเลียนแบบจะกลายเป็นสถานะของการปลุกพลังในครั้งที่ 4 ด้วย รูปแบบเสียงในสถานะนี้ได้กลายเป็นระดับสวรรค์แล้ว และมันสามารถเปลี่ยนเสียงรอบข้างทั้งหมดให้เป็นพลังเพื่อการใช้งานของข้า ยังมีตำแหน่งว่างอีก 3 ตำแหน่ง และเจ้าหลิงจุนจะต้องเป็นหนึ่งในนั้นด้วยพลังจิตของนาง และจะดีกว่าถ้าอีก2คนที่เหลือมีความสามารถในการโจมตี ดังนั้นจึงจะสามารถมีวิธีจัดการกับศัตรูได้มากขึ้น ใช่แล้วเวทมนต์ของฉินว่านได้รับการจัดอันดับว่าเป็นอันตรายโดยหลิงอิน มันต้องเป็นความสามารถที่ยอดเยี่ยมมากแน่ๆ แม่นางว่านเอ๋อเจ้าคิดจะเป็นแม่ครัวที่นี่ไปตลอดชีวิตของเจ้าใช่หรือไม่ เจ้าหลิงอินเจ้ามาที่นี่เพื่อสร้างปัญหางั้นหรือ ก็ไม่นี่ข้าก็แค่ถามเฉยๆ ไปสนใจเรื่องของตัวเองเถอะไม่ต้องมาสนใจเรื่องของข้าหรอก แม่นางว่านเหนือมากับข้าหน่อยสิข้ามีเรื่องอยากจะถามเจ้าหน่อย เอ๊ะ ได้ข้าขอเก็บของก่อนนะ ทำไมเสียงของหลินซิ่วถึงดีขนาดนี้ล่ะ เจ้ากังวลเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของหลินซิ่วมากเลยนะ เจ้าชอบหลินซิ่วงั้นหรือ เจ้าพูดอะไรของเจ้า เจ้าเขินงั้นหรือ ทำไมเจ้าจะต้องกระวนกระวายขนาดนั้นด้วย ข้าแค่ถามเฉยๆเอง นี่เจ้า เจ้ามีอะไรคุยกับข้างั้นหรือถึงต้องเรียกข้ามาที่นี่ ไม่มีอะไรหรอกข้าก็แค่อยากจะถามเจ้าว่าเวทมนต์ของเจ้าคืออะไรงั้นหรือ เวทมนต์ของข้าอย่างนั้นหรือ มันไม่ง่ายเลยที่จะจัดการกับผู้หญิงคนนี้ นางฉลาดเกินไป ข้าทำได้แค่ค่อยๆหาโอกาสเท่านั้น เจ้าคิดจะทำอะไรกันแน่ แค่อยากจะพิสูจน์บางอย่างเพื่อเพิ่มความรู้ของข้าน่ะ กลัวว่าจะถูกหลอกและไม่รู้จะสู้กลับอย่างไร งั้นข้าจะเริ่มแล้วนะ ภาพลวงตาตั้งแต่เมื่อไหร่กัน แถมมันยังมีสัมผัสและกลิ่นหอมอีกด้วย ช่างเป็นภาพลวงตาที่น่าทึ่งมาก ทักษะประสาทสัมผัสที่ 4ผ่านดวงตา ทำลาย เป็นยังไงบ้างเจ้ายังอยากจะลองอยู่อีกหรือไม่ ยังไงก็เถอะแม่นางฉินบ้านเจ้าควรกลับไปพักก่อน ช่างเป็นภาพลวงตาที่ทรงพลังยิ่งนัก โชคดีที่ข้าได้ปลุกพลังของดวงตาในครั้งที่ 4 และมีความสามารถในการทำลายภาพลวงตาได้ ไม่งั้นข้าคงถูกควบคุมจริงๆ เจ้านายเจ้านาย วันนี้องค์ชายล้มป่วยกระทันหัน ไม่แปลกที่เขาจะล้มป่วย ถ้าความมั่งคั่งที่เขาทำงานหนักเพื่อสะสมมานาน ได้หายไปภายในวันเดียว ถ้าเขาไม่บ้าไปก่อนก็คงจะดี แต่ข้าจะไม่สงสารองค์ชาย การจัดการกับคนแบบนี้ไม่ใช่เรื่องไร้ยางอายเกินไป แล้วเจ้าล่ะมีข่าวอะไรเสี่ยวลู่ วันนี้หวงเทาแปลกๆไป เขาบอกว่าเขาเบื่อที่บ้านเกินไปแล้ว และอยากจะฟังนักแสดงที่มีทักษะพิเศษ อะไรนะ?